ฮัลโหลทุกคนสว,ส,<ๆ>สวัสดีค่ะวันนี้พลอยมีรถเข้าใหม่สวยๆมานำเสนอกันเพื่อนๆค่ะคันนี้เป็น Honda HRV e-HV e, H e v, รุ่นย่อย EL นะคะเป็นเครื่องยนต์ 1,500cc ซเบนซินสลับไฮบริดนะคะด้วยขุมพลังไฮบริดเพื่อนๆคะ่ะ ทังเงียบทางประหยัดทั้งแรงเลยค่ะรถปี2023คันนี้นะคะจะบอกว่าไม์วิ่งน้อยวิ่งไปประมาณ40,000โลทุกคนคะได้รถสวยคัดคุณภาพมาให้สีขาวมุกกระจังหน้าเท่นะคะได้รถที่ประหยัดจากป้ายแดงไปหลายแสนเลยวันนี้เอาไปที่7 9 9 0 0 0นบาทนะคะผออยู่ที่ประมาณ14,000ประมาณนี้นะคะเครดิตดีมีดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วยค่างวดก็จะลดลงไปอีกนะคะออกรถก็พลอยจบเพียงศบาททุกคนนะคะก็คือสามารถ ซื้อสดแล้วก็เทินรถหรือว่าจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะคะแถมยังมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศด้วยเป็นเพื่อน,น,นอยู่ที่จังหวัดอะไรกันบ้างพิพ์บอกใต้คอมเมนต์ได้เลยจ้าโอเคนะคะสำหรับคันนี้นะคะจอดอยู่ที่ใจกลางเมืองชลบุรีพร้อมส่งให้ฟรีทั่วไทยนะคะอากาศดีๆนะคะรถสวยๆวันนี้เดี๋ยวเรามาดูคลิปนี้กันเลยดีกว่าค่ะ Honda HRV eHEV ตัวท็อป EL นะคะได้รถสีขาวบุกนะคะด้วยโลโก้สีฟ้า ที่เป็นไฮบริดนะคะสัญลักบณ์ไฮบริดของเขาเลยค่ะนะคะนีได้กระจังหน้าสีขาวไฟหน้านะคะเป็นไฟฟู l e d นะคะแล้วก็มีไฟเด l ไลท์มาให้ด้วยนะคะพร้อมกับระบบพอดาเซนซิ่งให้เพื่อนๆขับขี่กันได้ปลอดภัยทุกเส้นทางเลยนะคะนี่จะให้ดูกันนะคะในส่วนของล้อนะคะล้อตัว EL จะเป็นแบบนี้เลยนะคะพร้อมอยางคุณภาพดีๆดี e s t o n e ด้วยนะจ๊ะ นี่ชุดแต่งโมดู l โลนะคะเดิมศูนย์มาให้กระจกด้านข้างปรับพับไฟฟ้านะคะไฟเลี้ยวปลายกระจกพร้อมเลนวอชนะคะให้เ,เพื่อนๆเปลี่ยนเลนกันแบบสนุกๆเลยค่ะนี่มือจับสีเดียวกับตัวรถนะคะและประตูของมือจับเนี่ยมือจับของประตูคู่หลังนะคะเป็นเอกลักษณ์ของนชาวีนะคะต้องทรงแบบนี้เลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะเป็นรถสีขาวมุกนะคะดีไซน์รู นะคะแล้วก็ให้ความสปอร์ตด้วยไฟท้ายนะคะเป็นเอกลักษณ์สวยๆเลยนะคะลายเส้นยาวแบบนี้ชุดไฟอะไดีนะคะ HRV EHEV ตัวท็อปรุ่นย่อย EL นั่นเองค่ะกล้องหลังมีมาให้ประตูท้ายเปิดปิดระบบไฟฟ้าค่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน นี่นะคะแตะปุ่มยางประตูท้ายก็จะเปิดขึ้นแบบนี้เลยนะคะใช้งานกันแบบสะดวกสบายสุดๆเลยนะคะภายในได้พื้นที่ห้องสัมาาะที่กว้างมากๆนะคะปูโครมยางเข้ารูปมาให้ตัวนี้จะช่วยมากๆเลยเพื่อนๆคะ่ะกันร,รอยขีดข่วนได้นะคะแถมถ้าเพื่อนๆแบบไปตล,ตลาดสดนะคะวางของที่เปียกเนี่ยแผ่นตัวนี้จะช่วยนะคะให้น้ำไม่ไหลซึมลงไปด้านล่างทุกคนตัวนี้ ดีมากๆนะคะติดไว้เลยเบาะนะคะสามารถปรับราบได้นะคะเป็นที่นั่งหรือว่าเป็นที่ห้องสัมภาระที่เพิ่มเพิ่มขึ้นก็ได้ด้วยนะคะและนี่คือบรรยากาศภายในนะคะได้ชุดเบาะหนังนะคะทั้ง5้าที่นั่งเลยพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะสำหรับพื้นที่ของผู้โดยสารกันเลยดีกว่าค่ะนี่นะคะสำหรับภายในนะคะได้ชุดเบาะหนัง สีดำน,นะคะภายในรถหอมมากแล้วก็เย็นด้วยเพื่อนๆขาแบบนี้นะคะต้องแบบอยากออกทริปกันบ่อยๆเลยนะคะ <S <S ช่องแอร์มีให้ถึง2ช่องเลยะคะ <S <S ่ะเพดานก็สะอาดสะอานแบบนี้มาพร้อมกับไฟกลางเก่งด้วยะค่ะ <S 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 โอเคนะคะป่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะสำหรับภายในนะคะนี่นะคะได้ชุดเบาะนะคะเป็นเบาะที่ชุดเดียวกัน ดีไซน์มาชุดเดียวกันลายเดียวกันแบบนี้เลยนะคะสวยจัดทุกคนค่ะปะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะสำหรับนี่นะคะพื้นที่ภายในนะคะสำหรับโซนที่นั่งของคนขับกันบ้างนี่จ้านะคะมาดูกันนะคะซูมให้ดูกันเลยทีเดียวนะคะนี่ค่ะพวงมาลัยได้ m ั l ติฟังก์ชั n นะคะ cruise control pattern s h i p ค่ะนีแจ้งเตือนก่อนชนควบคุมรถในเลนมาให้ด้วยนะคะคันนี้เป็นรถปี2 0พ0 23มนี่ค่ะนี่ค่ะมายวิ่งไปแค่4ี่หมทุกคนนะคะพวงมาลัยมัลติฟังชันแพลนชิพม,มีให้ครบเชื่อมต่อโทรศัพท์รับสายวางสายได้เลยนะคะนี้แบบพวงมาลัยเบาๆขับสนุกมากๆค่ะจอตรงกลางเป็นจอทัชสกรีนนะคะมี usb ipod bluetooth เนะคะเชื่อมต่อแอปพลิเคชันต่างๆได้เลยเพื่อนเห็นไหมนี่นะคะสวยจริงๆนะคะก็มาดูกล้องหลังกัน รองหลังคมชัดแบบนี้มาพร้อมกับเลนดำสายตานะคะจอป๊อปอัพสวยๆเลยช่องแอร์นะคะมีให้ทั่วถึงค่ะแอร์ Air นะคะเป็นแอร์ดิจิตอลแบบนี้มาให้ใช้งาน,นง่ายๆเลยนะคะนี่จะปรับอุณหภูมิกันได้เลยนะคะมีที่วางโทรศัพท์ชาร์จตรงนี้ก็ได้นะคะในส่วนของกุญแจสมาร์ทคเลสอยู่นี่แล้วนะคะการขับขี่นะคะนี่หมดแบบ อีคอนโหมด normal แล้วก็ s p o ร์ด้วยนะคะเทสุดๆเลยเห็นไหมนะคะเบรกมือเบรกโฮอยู่ตรงนี้นะคะวันนี้เอาไปที่799,000บาทเท่านั้นเองค่ะอยากได้คันนี้ต้องทำยังไงติดต่อช่องทางดานล่างคลิปมาได้เลยนะคะพันพิกหมื่นสีประมาณนั้นเลยค่ะออกรสซูนบาทจบทุกอย่างติดต่อช่้งทางดานล่างคลิปมาได้เลยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ